พี่ขุนล็อกคอไว้ กอดคอไว้ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป กอดคอไว้ ก็จะทำ ขุนทองมาเล่นกับพี่หน่อย ไม่งั้นพี่จะงอนแล้วนะ ไม่มีใครเล่นกับผมเลยแม่ น้องก็ไม่เล่น สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปล่อยน้องดูนะคะจะไปไหน ไปแล้ว โอ้ยคิดถึงพี่ขุนครับ คิดถึงพี่ขุนจังเลยครับ อ๋ออ๋อเดินมา ไปไหน พอรู้ว่าพี่ขุนจะค่อมดูดู แหม ปะแป้งค่ะ ตัวดำๆเมื่อกี้ตัวดำๆ โอ้ คิดถึงพี่ขุนหรือว่าคิดถึงทรายของพี่ขุน สงสัยจะคิดถึงทรายของพี่ค่ะ อืม ทำไมห้องนอนพี่ขุนทรายเยอะจังเลยครับ ไปไหนเดินวนอยู่นะคะ เด็กๆก็เก็บทำความสะอาด หลักให้กับพี่ขุน โอ้คันคันครับ คันบ่ลูก รู้ เพิ่งเล่นน้ำเสร็จมาใหม่ๆนะคะ เอา พี่ขุนล็อกคอไว้ กอดคอไว้ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป กอดคอไว้ เดินอ้อมกันอยู่ โอ้โห วิ่งไปไหน คือเขาจะไม่ยอมให้พี่ขุนกอดเลยนะคะ ถ้าพี่ขุนจะกอดนี่เขาจะวิ่งหลบเลย ไม่ให้กอด ไม่ให้กอดหรอกครับ ไปหากินหญ้าดีกว่า หญ้าสวยๆ โอ้เดี๋ยวดีเขาเขากินเก่งแล้วเขาก็กลมมากเลยนะคะ ขุนทอง นี่คุณพ่อปล่อยอิสระหนึ่งวันครับตอนปล่อยก็เดินไปเล่นกับพี่ขุนนิดหน่อยครับ กลัวพี่ขุนเสียใจ แล้วก็มากินหญ้าต่อนะคะ อืมให้พี่กอดหน่อย พี่ชายก็อยากกอดน้อง น้องก็เดินปาดไปปาดมาค่ะ ปาดหน้า ปาดหน้ามา นู่นนู่นระวังพี่ขุนถีบเด้อไม่ให้กอดนะ ใช่ไหมพี่ขุนโอ้ทรายตรงพี่ขุนจะเยอะแล้วก็มันไม่แข็งเหมือนเหมือนตรงเด็กๆเล่นนะคะเนี่ยเนี่ยแล้วพี่ขุนทำหัวดุกดิกไปไหนโอ้ยดูทำขุนทองมาเล่นกับพี่หน่อย ไม่งั้นพี่จะงอนแล้วนะ อันนี้เป็นท่าอ้อนนะคะ ท่าพี่ขุนอ้อนน้อง อยากให้น้องเล่นด้วย น้องก็ไม่เล่นด้วยนะคะ เลยอ้อนนะคะ ทำตัวนั่งลงกับพื้นเผื่อน้องจะมาเล่นด้วย น้องก็มัวแต่ถูเสา ไม่รู้คันอะไรถูถู พี่ขุนเขาเขาฉลาดนะคะ คือถ้าเขาอยากเล่นกับคนกับควานหรือว่ากับช้างเขาก็จะจะทำตัวแบบอ่อนน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนครับ เรียบร้อย นู่นน้องเดินเข้าไปกินหญ้าแล้วนู่น ดูทำไม่มีใครเล่นกับผมเลยแม่ น้องก็ไม่เล่น พ่อก็ทำความสะอาด พี่ขุนก็กลมนะคะ อ้วน อ้วนกลมมากไหนละน้องนะเนี่ยเสียงใครตดเออ ขุนทองสบายใจแล้วค่ะ เลยกินหญ้าสบายใจเลย ขุนทองเอ้ย มาเล่นกับพี่ขุนหน่อย สงสารพี่ขุน ไม่สนใจพี่เลย เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว ขุนทองนะเขาโตแล้ว เริ่มแบบว่าเริ่มเป็นหนุ่ม มีโลกส่วนตัว ไม่ค่อยติดพี่แล้ว พี่ขุนก็จะมีเมียได้แล้ว เพราะว่าน้องเริ่มไม่สนใจแล้ว หนู หนู มาแล้วค่ะ หน้า ไปถู ไปถูเสามาดูหน้า หน้าขาวเลย โอ้ ไม่ต้องไปช่วยเขาเก็บเด้อ เขาจะเก็บเอง ไม่ต้องไปช่วย ดูค่ะ พี่ขุนจะทำยังไงคะ จะทำยังไง อือ อือ ถู ถู ระวังโดนขาน้องเด้อ ไม่ยอมนอนเลยนะคะ ขุนทอง ปกตินี่ถูลอดท้องลอดอะไร สงสัยกลัวพี่ขุนจะขี่หลัง ดูพี่ขุน อ่ะ อ่ะ จับแก้มน้อง เอ๊ะ ดึงหัวไว้ จะดึงหัวไว้ น้องไม่มีผม ดึงผมไม่ได้ลูก ดึงกอด กอดค่ะ กอดไว้ กอดไม่ได้นะคะ พี่ขุนบอกอย่าให้พี่ใช้ท่าไม้ตาย ดึงหางค่ะ ดึงหางถึงจะอยู่ใช่ไหม เอาเอาเอาน้องหมา มายังไงนี่ โอ้ มีมี่กับลูก มาอยู่อะไรตรงนี้ มีมี่กับถุงเพชรนะคะ ขุนทองเห็นก็หลบนะคะ ดีนะคะไม่เตะ ดูหน้า หน้าขาวเหมือนไปแห่นาคมาเลย เก็บเรียบร้อยแล้ว รักพี่ขุนนะคะ ห้องนอนพี่ขุน กอดกอดน้องให้พี่กอดหน่อยไปจับแก้มน้องไง ได้อะไรกินในปากเอามาแบ่งกันเดี๋ยวนี้ อะไรอยู่ในปาก อ่ะอ่ะเดินตามพ่อรัก พ่อละไงปะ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  บอกแล้ว ว่าพี่ขุนมีวิธีเดียวที่จะจับน้องได้ก็คือดึงหาง เพราะถ้ากอดก็กอดไม่ได้ พ่อรักกินอะไร เดินตามพ่อรักค่ะได้ของกิน พ่อรักกินน้อยนาหรือบักเขียบ
เอากินได้บ่
โอ้หิวหิว
อืม
โอ้ยเขากินอะไรก็หิวหิวเหมือนเด็กน้อยนะคะ
พอพอพอ
เด็กน้อยโอ้
อืม
ขุนทองกินแบบไม่คายเม็ดเลยกลืนเลยดูขอเออ
อืม
ขอกินครับ
ว้าคนหนึ่งว้า
ไม่หมดไม่ยอมนะคะ ไม่หมดไม่ยอมเดินตามเลย ไม่สนใจพี่ขุนเลย
อืม
อืมดูมือดูมืออ๋อกินอะไรกินคนเดียว งอนแล้วนั่น ไปแล้วนุ่น ไม่ให้กินก็ไม่กิน ไปดีกว่า
ฮะฮะฮะ
โอ้ ไปกินเปลือก
อืม
พ่อโยนเปลือกออกไปไปเก็บเปลือก โอ้ไม่กินโอ้นี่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 เดี๋ยวอ้าปาก
ครับสวยๆครับครับสวยๆขาสวยๆไม่เอาขาสวยๆสวยขาขาดี
น้อยหนามีลูกเดียว
ดีดี
แสนล้านก็ครับ
ดีครับสวยๆสวยๆขาสวยๆดีครับครับสวยๆครับ
<laughs> มีอยู่ลูก ครับ
เออ
เออ
อุ้ยอะบูบูนี่บูบู
มีลูกเดียวก็แย่งกันนะคะ
อายุยกขาเนี่ยไหล
พ่อบอกให้ยกขาเก็บหลักเรียบร้อยสะอาดทุกห้องนอนทั้งสามห้องนอนค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องสีดอขุนเงินนะคะ ให้กำลังใจบ้านสามขุนของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ